โอมสีคเนสายะนมหา ขอความสำเร็จ ความสุข ความเจริญ จงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถิด ตามความเชื่อโบราณ พลังศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระพิฆเนศสามารถประทานพรสุดวิเศษให้แก่ผู้บูชา ไม่ว่าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ธุรกิจการงาน สติปัญญา ศิลปะวิทยาการทุกแขนง สุขภาพร่างกาย และความรัก ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใด สามารถขอพรจากองค์พระพิฆเนศได้ ขึ้นอยู่กับความศรัทธา บูชาได้ตามสะดวก ขอพรจากท่านให้ช่วยคุ้มครอง ปกป้อง นำพาความสุขความเจริญมาให้ ทุกองค์ผ่านพิธีปลุกเสกโดยพราหมณ์อินเดีย พร้อมเปิดให้บูชาสั่งจองแล้ว องค์พระพิฆเนศปางเด็ก มหาเทพแห่งความสำเร็จ ผลิตจากวัสดุเซรามิกและดินเผาคุณภาพสูง งานละเอียด ประณีต ภายในมีมวลสารมงคล บูชาด้วยน้ำและผลไม้ได้ทุกชนิด ข้อห้าม ห้ามถวายเนื้อสัตว์และของคาว ย้ำอีกครั้ง ทุกองค์ของทางร้าน ผ่านการทำพิธีปลุกเสกแล้ว นำไปขึ้นหิ้งบูชาได้เลยโอมสันติ โอมสันติ สันติ สันติ ขอความสันติให้บังเกิดขึ้นแก่ผู้บูชาทุกคนเถิด